สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อโรคาวาไรตี้กลับมาพร้อมสาระดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะ เบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่ไม่มีวันรักษาให้หายขาดได้ และถ้าเมื่อไหร่ที่เราละเลยการควบคุมระดับน้ำตาล ภาวะแทรกซ้อนก็พร้อมจะรุมเร้าสุขภาพของคุณทันที เหมือนเช่นแขกรับเชิญในวันนี้ที่เกิดภาวะเบาหวานขึ้นตาจนเกือบตาบอด แต่โชคดีที่สามารถรับมือและควบคุมเบาหวานให้กลับลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้วันนี้เธอพร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์สุขภาพในครั้งนั้นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้าวิไลลักษณ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
หรือว่าคุณป้าเล็กนะคะได้ข่าวว่าคุณป้าตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้ว
ค่ะ จ้ะ
ก่อนหน้านี้คุณป้ามีปัญหาสุขภาพอะไรจ๊ะ
เบาหวาน
เบาหวานสูงแค่ไหนคะ
400 กว่า
100 150 160นี่ก็ถือว่าสูงแย่แล้วเนาะ
100 กว่าๆจ้ะ
นี่ป้าไป400กว่า
400 กว่าค่ะ
แล้วมันขึ้นตาบ้างหรือยังเอ่ย
ก็กินยาแล้วก็ลด หมอให้ฉีดยาเอา
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ฉีดอินซูลินใช่ไหมคะ
ค่ะ จ้ะ
ฉีดที่ไหนคะฉีดที่ท้อง
ฉีดท้อง
ค่ะแล้วคือเราสามารถฉีดเองได้เลยหรือว่าคุณหมอฉีด
ฉีดเอง
ฉีดเอง
ค่ะ
เจ็บไหม
<chuckles> เจ็บแป๊บเดียว
แป๊บนึงนะแต่ว่าเพื่อสุขภาพของเราเราก็ต้องทำใช่ไหมคะเราดูแลตัวเองแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วคะที่เราต้องฉีดอินซูลินเองทานยาไปหาหมอ
แป๊บหนึ่ง ค่ะ ค่ะ 10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
แล้วเบาหวานมันไม่ลดลงเลยเหรอคะ
มันก็ลดลงมั่งอะค่ะ
ช่วงจังหวะที่มันลดลงดีที่สุดนั้นเราประคองอยู่ได้สักเท่าไหร่คะ
200 กว่า
ก็ยังสูงมากอยู่ดีนะถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ยก็ยังสูงมากอยู่ดีเนาะ
200 ยังเหลือ <chuckles> อา
นะคะแต่ก็ยังดีถือว่าครึ่ง
บางทีก็เหลือ 180 บางทีก็ลดลงเหลือ 180
ค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดเทียบจากอัตราส่วนที่มาจาก400กว่านี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะคะลดลงมาครึ่งหนึ่งแล้วนะคะแล้วรู้จักกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพได้ยังไงคะ
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ แบบว่าน้าบอก
ค่ะ
น้าบอกแล้วให้ฟังวิทยุ
ค่ะ
จ้ะ
แล้วคุณป้าเล็กก็ฟังวิทยุแล้วชอบเลยเหรอคะตัดสินใจลองเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็ ลองเลยค่ะ
ลองเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้าง
ลองเลย ก็กินมาเนี่ยขวดที่ 4 แล้วค่ะ ก็ดีขึ้นมั่ง
ค่ะ
ค่ะแล้ว
ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็จะเป็นตาก็ค่อนชั่วมองเห็น เมื่อก่อนขับรถส่งของมองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นแล้วขับรถเนี่ยบางทีเจ็บท้อง เวลาเลี้ยวรถอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ค่อนชั่ว
ค่ะเห็นทราบว่า คุณป้าเล็กเนี่ยมีปัญหาเรื่องของตับด้วย
จ้ะ
ตับมันเป็นยังไงคะ
ขาเหมือนตับโตค่ะ บางทีมัน เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นเหมือนพอง
จ้ะ
อาแต่พอนั่นกินแล้วมันก็
ค่ะ
ลดลง
ค่ะ
เบาลง
คือพอดื่มน้ำเห็ดแล้วลดลงเบาลง
ค่ะลดลงค่ะเขาประกาศบอกว่าแก้ตับแก้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยกิน
ค่ะ
นะแล้วกินยาหมอด้วย
ค่ะ
จ้ะ
เบาหวานเหลือเท่าไหร่บอกให้ชื่นใจหน่อย
เหลือ180
จากเท่าไหร่จากเท่าไหร่
<chuckles> 200กว่า
จาก200กว่าเหลือ 180 แล้ว
ก็ลด เหลือ 180แล้วค่ะ
ค่ะและเริ่มต้นจริงๆเนี่ยจาก400กว่า
ค่ะ แล้วก็ลงมา
ถือว่าเยี่ยมมาก ตับ
บางวันก็นอนสบายเลยบางวันก็
ค่ะ
ชามั่ง
ค่ะ
จ้ะ
นอนสบายเลยเดี๋ยวนี้นอนหลับพักผ่อนเป็นปกติระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วยไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นแบบ ระบบขับถ่ายค่ะชักดีขึ้นเมื่อก่อนนี้โอ้โฮกว่าจะถ่ายได้หลายวัน4วัน5วัน
ค่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่า
เลย อา
ระบบข้างในร่างกายของเราค่อยๆฟื้นฟู
อา ค่ะ
ดีขึ้นพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
จ้ะจ้ะ
นะคะ4ขวดแล้ว
4แล้วค่ะ
ค่ะและคิดว่าจะมีขวดที่5 6 7 8 9 10อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เดี๋ยวต่อค่ะ
เดี๋ยวต่อนะ <laughs> โอ้โหนะคะถ้าหากว่าเดี๋ยวต่อขนาดนี้นะคะฟ้าอรุณรุ่งมีให้มาต่อเลยดีกว่าค่ะนะคะกับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพเป็นของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับคุณป้าเล็กด้วยนะคะ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้นไปนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ถ้าอยากให้ชีวิตห่างไกลจากภัยเงียบของโรคเบาหวาน ก็ต้องใส่ใจกับการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน เลือกดูแลและสร้างสมดุลที่ดีให้กับร่างกายของคุณ ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ สนใจสั่งซื้อได้ที่ 084 670 6111 และ 084 670 6222 เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ